ดราม่าเรื่องของหุ่นเจ้าพ่อออปติมัส ไพร์มนะฮะที่อยู่ที่แยกตลาดน้อยถนนเจริญกรุงอ่ะที่เป็นหุ่นเหล็กนะฮะออปติมัส
อืม ฮะ
ไพร์มจาก Transformer
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้มีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีกระแสคนเนี่ยแห่พากันไปแก้บนใช่ไหม
ครับ
ไปบนบานไว้แล้วศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยได้ผลก็เลยไปแก้บนกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเป็นเจ้าพ่อไปแล้วอ่ะ
อืมอืม ครับ มันกลายเป็น เขาเรียกอะไร
อ่า
เป็นพื้นที่ใหม่ของการท่องเที่ยวของการเช็กอิน
อ่าเป็นจุด จุดแลนด์มาร์ค
จุดแลนด์มาร์ก
ตรงตลาดน้อยแยกตลาดน้อยแต่ทีนี้คนที่สร้างหุ่นออปติมัส
ครับ
ไพร์มตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเฮียเซ้งตลาดน้อยเนี่ยนะฮะ
เออ
ก็มีแผนว่าจะสร้างหุ่นตัวที่สองและหุ่นตัวที่สาม
แล้วสร้างตรงไหน?
เนี่ยสร้างที่บ้านนั่นแหละ
ไม่แล้วจะมาไว้ที่ไหน?
แล้ว ก็เนี่ยเขามีแผนว่าอาจจะไปติดตั้งตรงแถวนี้หรือยังไงเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันติดตั้งไม่ได้แล้ว มันจงนี่มันเป็นวงเวียนนี่
ครับ
ต้องติดอีกทีไม่มีรถ รถไม่ต้องกลับกันแล้วนะเนี่ย
คือตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าติดที่ไหนพี่ติ่งแต่เขาจะสร้างเพิ่ม
เอ อ ๆ ๆแต่จะสร้างแบบเนี้ย
สร้างเพิ่มอีก
ให้มันเป็นแลนด์มาร์กใหม่อีกอืม
ใช่แต่แต่ติดแถวนี้แหละเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปเรี่ยรายเงินจากพ่อค้าแม่ค้า
อืม
ที่ได้ประโยชน์จากหุ่นตัวนี้ล่าสุดเนี่ยเฮียเซ้งก็ไปขอเงินขอเรี่ยรายเงินจากร้านกาแฟ Sunset Coffee Roaster
เออ Sunset Coffee Roaster เนี่ยเขาเป็นคนเผยแพร่คลิปทีแรกว่า
ครับ อ่า
อ่า มี เขาเรียกว่า ตั้งแต่มีหุ่น Optimus มาเนี่ย มีคนมาแก้บนเยอะ แล้วคนก็มากินกาแฟร้านเขามาก
ครับ อ่าเขาบอกว่าเขาทำคอนเทนต์
อา เขาทำคอนเทนต์เนี่ย
ขอให้ขอให้ยอดขายปังๆอ่า
เนี่ยก็ยอดขายก็ปังเลย เฮียเฮียเซ้ง ปรากฏว่าเฮียเฮียเซ้งมาขอ
ถ้าได้ตามเป้าแจกฟรีร้อยแก้ว
แล้วไง?
เฮียเซ้งเนี่ยบอกว่ามาสามรอบมาขอเรี่ยรายเงินจะสร้างสมทบทุนสร้างหุ่นตัวที่สองแต่ทางร้านกาแฟนิ่งเฉย
อ๋อ
เหมือนประหนึ่งว่าเนี่ยเอ่อไม่ดูดำดูดีเขาเลย
นี่ใคร นี่เฮียเซ้งเปล่า?
เฮียเซ้งก็เลยโมโห
อา
โมโหก็เลยมาอาละวาดที่ร้านกาแฟ
อ๋อ
เนี่ยเมื่อวานนี้โมโหนะฮะมาด่ากราดเลยนะฮะเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ
ครับ อืม
ทำไมว่านายจะช่วยเท่าไหร่สองร้อยสามร้อยห้าร้อยใหญ่เหรอ
อย่ามาทำสันดานอย่างนี้
กู
พี่จุ๊บใจเย็น
กู
ไม่หนูก็คุย ก่อนฟังก่อน
กูไม่ฟังกู
คุย
ทำไม
คุยให้แล้วว่าเขาจะช่วยไหมนี่นั่นแต่เขายังไม่ว่า
กูคน ต่อไปนะใครกินร้านกาแฟร้านนี้ถ้าไปปวดกูนะขอเจ้าพ่อจะมาทำให้มันเจ๊งให้มันตายแต่พวกขี้ข้าอย่าพูดมากนะพวกมึงได้แค่ขี้ข้าจริงเปล่า ทำไมดิ ทำไมว่านายจะช่วยเท่าไหร่สองร้อยสามร้อยห้าร้อย ช่วยดิแม่ที่นี่ไม่วางระเบิดนะ ต่อไปไม่วางระเบิดที่นี่ แล้วกัน กูมาเกาะกูที่ทุกวันเลย มึงไม่รู้จักกูน้อยไปไอ้ ออกมาตลาดน้อยไปขี้ข้ากูหมด ชาติชั่วเอ้ย
อันนี้ออกแนวหลุดแล้วนะ
ครับ
หลุด ออกแนวหลุดแล้ว
คือตอนหลังก็บอกเฮียเซ้งไม่ค่อยได้กินยาเนี่ยช่วงหลังนะฮะ
อ้าวเนี่ย
ทีนี้ เอ่อเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า ทางร้านกาแฟเนี่ยคือพนักงานร้านก็บอกปรึกษาทางเจ้าของร้านแล้วยังยังไม่ได้คำตอบวันนั้นก็เลยตอบเฮียเซ้งไม่ได้
อืม อืม
แต่เฮียเซ้งก็โมโหนะฮะวันนี้นักข่าวก็ไปสอบถามกับนางสาวปริพัฒน์จอมคีรีหรือนัทอายุสามสิบสี่ผู้จัดการร้านบอกว่าเนี่ยสัปดาห์ก่อนเฮียเซ้งได้มาขอเรียรายเงินสมทบทุนจะสร้างหุ่นตัวใหม่นะฮะตอนนั้นคนที่รับเรื่องเป็นพนักงานในร้านก็บอกว่าเดี๋ยวแจ้งเรื่องไปกับทางเจ้าของร้านให้ทราบก่อนผ่านไปหนึ่งสัปดาห์พนักงานในร้านเห็นว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เร่งด่วนก็ได้แจ้งไปในไลน์เจ้าของร้านแต่ไม่ได้โทรบอก
อ่าก็แจ้งไปแล้วตามระบบปกติ
เจ้าของร้านไม่ได้ตอบกลับ
ไม่ได้โทรบอก
เฮียเซ้งจึงให้ลูกน้องเนี่ยมาทวงถามอีกรอบหนึ่งนะฮะพนักงานก็บอกว่าเนี่ยยังไม่ได้รับคำตอบจากเจ้าของร้านนะครับจากนั้นลูกน้องเฮียเซ้งก็กลับไปพออีกรอบหนึ่งครั้งที่สามฮะเฮียเซ้งนะฮะมาเองเลยทีนี้
เนี่ยฮะ
ต้องการคำตอบจากทางร้านให้ได้ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบให้เจ้าของร้านเขาทราบก่อน
อ่า คือเฮียเซ้งเนี่ยคงคิดว่าร้านนี้ได้ประโยชน์ที่สุดจากการมีหุ่นออปติมัสตัวนี้มาวางอยู่ที่นี่
ครับ อ่า ควรจะควรจะช่วยสนับสนุนเขาหน่อยนะฮะ
อืม อ่า
เฮียเซ้งเนี่ยโมโหด่ากราดเลย
อืม
นะฮะตอนนี้ทางเจ้าของร้านเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
บอกเขาด้วยกูได้ยินว่ามีคนระวังระเบิดเสื้อเสือน่ากลัวจะมาวางระเบิดว่าไม่รู้นะ
อยู่ระหว่างการปรึกษาว่าเนี่ยจะไปแจ้งความหรือเปล่า
อย่ากลัว
แต่นะฮะอีกใจหนึ่งก็บอกไม่อยากจะถือสาเพราะพี่ชายของเฮียเซ้งก็ได้มาขอโทษที่ร้านแล้วบอกว่าช่วงนี้เฮียเซ้งไม่ค่อยได้กินยาตามที่หมอบอก
เออ <laughs>
อาการผิดปกติมันกำเริบ
อ่า แหมพอฟังข้อความอย่างนี้เจ้าของร้านก็ใจเย็นลงเยอะ
ครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังผู้จัดการร้านหน่อยฮะ
ทุเรศร้านกาแฟ
พอผู้หญิงออกไปปุ๊บเฮียเขาก็มาเลยเขาก็เปิดประตูเข้ามาเขาก็มาด่าเลยตามคลิปเลยเขาบอกว่าร้านน่ะดังเพราะหุ่นยนต์นะเขาพูดแบบนี้เขาก็เลยเหมือนแบบแล้วเราอะไม่ยอมช่วยเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ช่วยแต่คือทางผู้ใหญ่ของเราอะยังไม่ได้รับเรื่องนี้หรือแบบเขาอาจจะยังไม่มีเวลามาดูแต่ก่อนหน้านี้มีคนมาติดต่อเราเรื่องจะขอไฟอะเพื่อแบบไปติดหุ่นยนต์เหมือนมาขอต่อไฟจากที่ร้านก็คืออันเรื่องเนี้ยคือเราก็โอเคทางร้านเราก็แบบยินดีถ้าถ้ามันจะทำให้ไม่เกิดอันตรายเพราะว่ากลางคืนอะไฟมันมืดหุ่นยนต์มันมืดมีทางพี่ชายน่าจะพี่ชายของเฮียเข้ามาขอโทษเขามาขอโทษแทนเลยแบบว่าเขาไม่ได้กินยาเขาแบบไม่ค่อยปกตินะแบบเขาขอโทษแทนอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนเฮียเซ้งวันนี้ว่ายังไงฮะ
พอผู้หญิง ก็มา
อารมณ์ดีแล้วครับวันนี้ฮะ
เปิดประตูเข้ามาเขาก็มา
อ่า
ผู้สื่อข่าวไปที่ซอยวานิชสองแขวงตลาดน้อย
นี่เฮียเซ้ง
นะฮะยืนร้องคาราโอเกะอยู่หน้าร้านตัวเอง
อ้าว
เฮียเซ้งหรือนายอารีนมัสภากร
ฮะ
นะฮะสบายใจวันนี้บอกว่ามีคนมาให้กำลังใจผมเยอะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่ไปเรียรายเงินจากร้านกาแฟเพราะตอนนี้ผมมีโปรเจกต์จะทำหุ่นตัวใหม่อีกสองตัวที่ผ่านมาเห็นว่าหุ่นตัวแรกนั้นร้านกาแฟได้ผลประโยชน์จากหุ่นหลวงพ่อออปติมัสพราม จึงได้ไปขอเรียรายเงินแต่ปรากฏไปถึงสามครั้งไม่ได้รับคำตอบจึงโมโหบันดาลโทสะด่ากราดตามคลิปผมเป็นคนโมโหง่ายแต่หายเร็ว
แหม
อ่า
แหมแล้วด่าเขาซะสาดเสียเทเสียเลย
แช่งด้วยนะ
อืม
ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วเพราะตัวเองก็รวยพอตัว
อืม
มีเงินเป็นแสนแสนล้าน
โอ้โห
ยืนยันไม่ได้บังคับว่าต้องให้เงินแค่ไปขอความร่วมมือเท่านั้นแหละ
เฮียเซ้งนี่แสนล้านเหรอประกอบอาชีพอะไรเนี่ยแสนล้านเนี่ยจง
ใช่เฮียเซ้งบอก ตอนนี้มีแสนล้านนะฮะ
ฮะ
ส่วนที่สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ประเมินราคาติดไฟประดับหุ่น สามแสนห้าหมื่น เฮียเซ้งบอกว่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ผอ.เขตเป็นคนบอกว่าหุ่นที่ตั้งอยู่ตามวงเวียนต่างๆดูแล้วค่อนข้างมืดมองไม่เห็นจึงปรึกษาว่าจะติดตั้งไฟประดับให้สวยงาม
อ๋อ
เคยไปขอโยงสายไฟจากร้านกาแฟแต่ในเรื่องความปลอดภัยนั้นก็ทำให้ยกเลิกไปก่อนทางเขตเขามีแผนว่าจะเจาะสายไฟลงดินแต่ประเมินราคามาแล้วคือ สามแสนห้าหมื่น นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ สรุปยังไม่ได้ข้อสรุปอ้าวเดี๋ยวลองฟังเฮียเซ้งหน่อยฮะ
วันหนึ่งผมใช้ร้อยล้านก็ได้ ทีนี้ผมเลยไปบอกเขาว่า ผมขอความร่วมมือหน่อยนะ แล้วแต่คุณจะอนุเคราะห์ช่วยๆหน่อย เพราะว่า เพราะว่าคนเออไม่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวไปไปช่วยเหลืออะไรกันนะเพราะว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเมียไม่มาคุมนะ วันหนึ่งผมใช้ร้อยล้านก็ได้ เพราะว่าผมบ้านผมมีเป็นแสนแสนล้านเลยนะ แล้วก็ทีนี้ผมก็เรียรายคนเซียงกงทุกคนแล้วผมก็เกรงใจเขาว่า เลยมีโปรเจกต์สองตัวนี้ เลยไปขอความร่วมมือทุกคนล่านลากหมดเลย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเจ้านายเขาก่อน ไปหาสามครั้งก็เจ้านายเจ้านาย ทำไมแล้วสุดท้ายผมก็เอาเลขาเข้าไปคุยเขาบอกรอเจ้านายอ้าวทีนี้ผมอาละบ้าน การทำบุญไม่ได้บังคับ พระเขาบอกว่าทำบุญร้อยล้านกับบาทนึงก็เท่ากัน ผมไปขอความร่วมมือคุณรับปากแล้วนี่ แล้วผมไปทั้งสองเที่ยวไม่ได้ เศรษฐีตลาดน้อยอย่างผม ให้ผมไปเสียเวลาได้ไง เพราะผมพูดสามคำผมได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านรู้ไหมสมกรนะ แล้วอย่างนี้ให้กูไปเสียเวลาเหรอแล้วมึงเป็นใครวะร้านกาแฟถ้วยนึงกำไรสองบาทสามบาทร้านกาแฟถ้วยละแปดสิบสามพันถ้วยละแปดล้านกูยังกินได้เลยเพราะคุณรวย
<laughs> เออเนี่ย
นี่ออกแนวหลับตาพูดแล้วนะ <laughs> เฮียเซ้งนี่ออกแนวหลับตาพูดอ่ะเฮียเซ้งทำเซ้งกง
อะไรอะไร
ก็คือขายพวกอะไหล่อะไหล่มือสองมือสามอะไรพวกนี้นะ
เออ เห็นบอกว่าหุ่นอีกสองตัวที่จะสร้างใหม่ฮะ
อืม
ชื่อหุ่นเมกะทรอนนะฮะตอนนี้สร้างเสร็จแล้วด้วย
เหรอ
สูงสองเมตรสี่สิบ
อ่า
ราคาต้นทุน เจ็ดหมื่น
อืม
เอาเศษอะไหล่ทั้งหมดร้อยชิ้นสร้าง
อ่า
ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นหุ่นช้างนะฮะอันนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่อะความสูงสามเมตรราคาทุน หนึ่งแสน
ครับ
นะฮะ เอ่อเฮียเซ้งบอกสร้างมากับมือฮะ
แหม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเนี่ยมันจงมันแค่เศษเงินของเฮียเซ้งเขาเขามีเป็นแสนแสนล้าน
เหรอ เออแต่จริงๆเขาบอกว่าคนที่สร้างจริงๆเลยนะ
อืม
เป็นพรรคพวกเฮียเซ้งอีกทีหนึ่ง
อ้าว
เหมือนกับว่าเฮียเซ้งเนี่ยเอาอะไรเนี่ยไป ให้เขาช่วยประกอบให้อีกที่
อาก็เฮียเซ้งขายอะไรเนี่ยนะ
นี่นี่ อันนี้หุ่นบับเบิลบี
เหล็ก บับเบิลบีบับเบิลบี
บับเบิลบี
ฮะ
นะฮะอันนี้อยู่อีกวงเวียนหนึ่งนะ
ฮะ
อ่าอยู่
ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
อ่า
เป็นคนมีอารมณ์สุนทรียะ
ครับ
นะเฮียเซ้งเนี่ยแต่หลับตาพูดไม่เอานะ
อืม
เออ
จริงๆเฮียเซ้งรวยแล้วจะไปขอเงินร้านกาแฟไหม
มันคงจะรู้สึกว่าได้ประโยชน์แล้วไม่มีส่วนร่วมอ่ะ
อ๋อ
คงนึกอย่างนี้ว่า
ขอ
แหมมึงได้ประโยชน์นะขายกาแฟ
น่า น่าจะทำบุญร่วมกันหน่อย
เอาทำบุญหน่อยนะ
อ่า
อ่าเนี่ยโอ้นี่โชว์ลูกคอเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเฮียเซ้งโชว์ลูกคอหน่อยไหมคนแสนล้านร้องเพลงเพราะป่าวะไปฟังหน่อยดิ
ครับ
หน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยกว่ากับที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
อ๋อ
โอ้โห
ยังยิ้มได้ของพระพลนะฮะ
อย่างยิ้มได้
โอ้โหแผ่สีขนาดกล้องกังวานตลาดน้อยเลยฮะเซ้งฮะ
ครับ
อ่านี่นะฮะ
มีเจ๊ติ๊กตลาดน้อยเนี่ยเจ้าเจ้าของร้านอาหารเป็นคนออกมายืนยันนะว่าเฮียเซ้งเนี่ยแกเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ อืม
พูดจาเสียงดังแต่ตรงไปตรงมาแต่เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือสังคมใครมีปัญหาอะไรเนี่ยแกก็ช่วย
อ่ะ เออ ครับ
อย่าเพิ่งมาตัดสินสังคมภายนอกอย่าเพิ่งตัดสินนะฮะส่วนหุ่นที่แกมาตั้งตามจุดต่างๆก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแถมยังเป็นแลนด์มาร์คที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลาดน้อยมากขึ้น
เออ
แม่ค้าพ่อค้าก็ได้อานิสงส์
เอออันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราฟังหน่อย
อ่าฟังก่อนฟังก่อน
ครับ
คนที่ไปพึ่งเขาเนี่ย
อา
พูดไปในทางดีเขาก็จะทำดีกับทุกๆคนแต่ไปยุให้เขาไม่ไปร้ายกับคนอื่นเขาก็จะไปฟังว่ากูต้องไปร้ายกับเขาจริงๆแล้วเขาไม่มีอะไร
อืม อืม
เขาไม่ได้คนเกเรไม่ได้คนแบบพาลคนนู้นคนนี้เออ
เออเขาเป็นคน แล้วแล้ว
เขาชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
เออ
เขาชอบช่วยแต่ในช่วยบางครั้งก็ช่วยในทางที่ผิดทางที่ถูกมาแล้วแต่ว่าไอ้คนที่ไปพึ่งเขาอะ
อืม
ไปกอกหูเขายังไงแกผงผง
เออ
เออแบบ เฮ้ย มึงจะเอาอะไรอ่ะกูกูให้มึงอ่ะ
อืม
เป็นแค่นั้นแหละ
อืม
ก็ไม่มีใครเกลียดแกนะแกเกลียดตอนที่ว่าแกโวยวายเท่านั้นเอง
อา บางครั้งบางอารมณ์เราหงุดหงิดมา
เอ อ
ก็แกก็พูด
เออแค่นั้นแหละ ก็แรงพูดดีกับแกแกก็ดีตอบ
อืม
เท่านั้นเองคนคนนี้ไม่มีอะไร
นะถ้าคนรู้จักเฮียเซ้งเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ไปร้านกาแฟเขาไม่รู้จักไงไปด่าเขาไปขู่เขาก็ตกใจ
ครับ อืม เออ
เขาก็ต้องตกใจฮะขู่จะวางระเบิดเขาด้วย
เออพนักงานนะ
<laughs> แต่ถ้าคนถ้าคนรู้จักสภาพเฮียเซ้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่ะก็อาจจะพอเข้าใจได้
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
มีอีกคนหนึ่งชื่อเฮียพันธ์
อ่า
คนนี้ก็เคยเป็นคู่อริกับเฮียเซ้งเขาเรียกว่า
เหรอ โอ้โห
ไม้เบื่อไม้เมากัน
กับเฮียเซ้งนี่ไม้เบื่อไม้เมากันเลย
เนี่ย
มาตั้งแต่ยังหนุ่ม
ก็
ฮะ
เวลาเขามาไหว้มาอะไรเราก็
เฮียพันธ์บอกว่ารู้จักเฮียเซ้งมานานเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
จะตะโกนว่าแกบอกไอ้บ้า
อ่า
อ่ากับผมก็กระทบกระทั่งกันตลอดอ่ะเหมือนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
เออ
อ่า
แต่ตอนหลังพอเฮียเซ้งอายุมากขึ้น
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าเขากลัวเราไม่กลัว
ชอบส่งเสียงดังด่าชาวบ้านไปทั่วแต่คนแถวนี้เขาไม่ถือสาเพราะว่าเป็นคนเก่าคนแก่นะฮะ
อืม อืมอืม
เจอผมที่ไรก็เนี่ยเลี่ยงๆหน้ากันแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็ด่ากันทะเลาะกันอันนี้ชื่อเฮียพันธ์นะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
อ่า
กับเฮียเซ้งนี่ไม้เบื่อไม้เมากันเลยใช่ไหม
ก็ก็เวลาเขามาไหว้มาอะไรเราก็จะตะโกนว่าแกบอกไอ้บ้า
อ้าวเหรอ
เออ
แล้วแกตอบโต้ไหม
แกไม่ตอบแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไปเลยแสดงว่าเขากลัวเรา
อืม ไม่รู้
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าเขากลัวเราไม่กลัว
แต่เวลาที่เราเผลอเขาก็ด่าเราไหม
ก็ไม่เคยเจอผม
ไม่เคยเจอใช่ไหมแต่เราเราเราเห็นวีรกรรมเนี่ยใช่ไหม
อืม ประจำ
ประจำ
เขาไม่ได้มาเรี่ยไรแถวนี้ฮะเขาไม่เคยมายุ่งพวกผมแถวนี้เขาจะย่านในในตลาด
เออเออ ครับครับ อ๋อ
ไม่ไม่เกี่ยวพวกผมที่นี่เขาไม่กล้ามาหรอกแถวนี้
แต่เราก็จะรู้รู้วีรกรรมแกแต่เห็นว่าคนแถวนี้ก็ไม่ได้ถือสา
อืม ไม่ศึกษาเพราะว่าแกเป็นคนแบบ ไปเรื่อยๆเปื่อยแกเหมือนกับคนแบบเราไม่ไม่อยากจะว่าแกเนาะ
เออ
อืมแกก็เหมือนกับคน เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแต่เราก็ไม่อยากจะไปใส่ร้ายแกอะ
เออ
ใช่ไหมอืม
ก็ถือว่าค่อยดูค่อยทีค่อยอาศัยกันไป
อ่าใช่ใช่ก็ดีนะ
อะไรที่เกินไปแกก็เราก็ปาม
ปามหน่อยบอกให้แก
อาจจะ
ใจเย็นลงหน่อยอย่าให้ใจร้อนแล้วว่าผู้ใหญ่
ครับ
เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันหมด นะเสียเสียชื่อตลาดน้อย
ได้ เออกับเฮียเซ้งนี่ไม้
อืม นะ
ครับ
เบื่อไม้เมากันเลยใช่ไหม
สรุปก็คืออย่าไปถือสาแกนะ
คนแถวนั้นเขาบอก
ก็พี่ชายเซ้งบอกเองว่าแกไม่ค่อยได้กินยา
เหรอ
อืมคุณก็ดูเขาร้องเพลงคอเอ็นปูดโปนขนาดนี้คุณจะไป คุณจะไปถือสาเหรอ ฮะ
ผมผมว่าดูเอะใจตั้งแต่แกบอกแกรวยเป็นแสนล้านแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออ
อ่ะแต่ก็ถือว่ามีไอเดียดีที่พยายามจะทำให้
ครับ อ่า
ท้องที่ตลาดน้อยเนี่ยท้องถิ่นย่านตลาดน้อยเนี่ยมันดูมีสีสัน
อ่า
อ่าแต่ว่าพอแกคงไปเห็นข่าวเรื่องร้านกาแฟขายดิบขายดีเข้าละมั้ง
ก็จริงๆที่มันดังขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งเพราะร้านกาแฟก็ทำคอนเทนต์ช่วยนะ
อ่า
ช่วยให้มันแบบกลายเป็นกระแสไวรัลอ่ะ
เนี่ยผมว่าอันนี้ที่เย็นลงแล้วอันนี้คงเย็นลงแล้วเนี่ยได้ได้พูดได้สัมภาษณ์ได้ร้องเพลงน่าจะเย็นลงแล้ว
ครับ
เย็นลงเยอะแล้วนะฮะเราก็เป็นอันว่ารู้จักเฮียเซ้งกันแล้วนะฮะ
อืม ครับ
เออก็อย่าไปถือสาแกนะครับ